สามก๊กฉบับคนขายชาติโดยเรืองวิทยาคมตอนที่10สงครามโจรโพกผ้าเหลืองครั้งที่สอง หลังจากโลติดฮองฮูสงจูฮีสามแม่ทัพโดยมีเล่าปีกวนอูเตียวหุยสายหนึ่งโจโฉสายหนึ่งและซุนเกียนสายหนึ่งได้ร่วมกันปราบปรามโจรโพกผ้าเหลืองเสร็จสิ้นและกลับเข้าเมืองหลวงแล้ว อาณาประชาราษฎรต่างตั้งความหวังว่าบ้านเมืองจะร่มเย็นเป็นสุขสักทีหนึ่งแต่การกลับตรงกันข้ามเหตุการณ์ปล้นชิงวิ่งราวกดขี่ข่มเหงราษฎรการเรียกสวยสินบนยังคงเกิดขึ้นอย่างกว้างขวางและหนักกว่าเดิม การทั้งนี้เนื่องจากระบบขันทีที่ครอบงำการบริหารราชการแผ่นดินของฮ่องเต้ยังคงอยู่ ไม่แต่เพียงเท่านั้นกลับมีอำนาจวาสนาเพิ่มมากขึ้น แกนนำคนสำคัญของขันทีสองคนคือเตียวตงและเตียวเหยียงได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นแม่ทัพประจำกองบัญชาการทหารกลางมีอำนาจทางการทหารเพิ่มขึ้นอีกทางหนึ่ง ส่วนขันทีอีก8คนนั้นเล่าก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ ขันทีคนวิปริตซึ่งควรมีหน้าที่ปกติเพียงคนรับใช้ของฮ่องเต้ กลับได้ครองตำแหน่งใหญ่ทางทหารระดับแม่ทัพถึง2คน และเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่อีก8คน ดังนี้ความวิปริตแปรปรวนในการบริหารราชการแผ่นดินยุคเลนเต้จึงแผ่ปกคลุมทุกวงการทุกด้านทั่วประเทศ อำนาจวาสนาของ10ขันทีมีมากขึ้นเท่าใด ความกำเริบเสบสารในอำนาจก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น แต่เมื่อเป็นอำนาจวาสนาที่เกิดขึ้นจากความชั่วร้ายและใช้อำนาจนั้นโดยไม่ตั้งอยู่ในธรรม อำนาจก็ก่อผลร้ายให้แก่บ้านเมืองและราษฎรมากยิ่งขึ้น ก็แลเมื่ออำนาจวาสนาของ10ขันทีคือต้นเหตุของการจลาจล คือต้นเหตุของการก่อตัวลุกขึ้นสู้ของขบวนการต่อสู้กู้ชาติ เมื่ออำนาจวาสนาซึ่งเป็นต้นเหตุยังดำรงอยู่และมากขึ้นกว่าเดิม ก็ย่อมส่งผลให้การก่อตัวลุกขึ้นสู้ของประชาชนกลับฟื้นคืนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นสมาชิกขบวนการกู้ชาติของเตียวก๊กแม้จะแพ้และแตกสลายไปแล้วจึงได้ก่อตัวขึ้นมาใหม่ เพราะที่ใดมีการข่มเหงกดขี่ที่นั่นย่อมมีการต่อสู้เป็นธรรมดา คูเสงซึ่งเป็นสมาชิกขบวนการกู้ชาติคนหนึ่งหนีราชภัยไปอยู่เมืองเตียงสาในขณะที่เตียวกีและเตียวซุ่นไปอยู่เมืองยีหยงจึงได้ร่วมกับราษฎรก่อตั้งฐานที่มั่นกอบกู้ชาติขึ้นในทั้งสองเมือง เตียวกีนั้นตั้งตนเป็นกษัตริย์และตั้งให้เตียวซุ่นเป็นเสนาบดีมีราษฎรมาเข้าด้วยเป็นอันมาก ฐานที่มั่นกู้ชาติของประชาชนได้ขยายตัวลุกลามไปอีกหลายเมืองจนทำให้กองกำลังของกระบวนการกู้ชาติที่ก่อตัวขึ้นใหม่นี้เติบใหญ่เข้มแข็งและขยายตัวออกไปทุกวันแผ่อำนาจปกคลุมเมืองต่างๆในลักษณะรัฐซ้อนรัฐแต่อำนาจปกครองที่แท้จริงที่ประชาชนยอมรับกลับมาอยู่ที่กระบวนการกู้ชาติ หัวเมืองต่างๆได้รายงานข่าวความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องหนังสือกราบทูลถวายรายงานต่อพระเจ้าเลนเต้ถูกส่งเข้าเมืองหลวงอย่างไม่ขาดสายประดุจดังสายฝนที่ตกเต็มท้องฟ้ายามวสันตฤดู สามก๊กฉบับสมบูรณ์ที่แปลจากภาษาจีนระบุว่า หนังสือราชการแจ้งเหตุก่อการจลาจลส่งเข้ามาในเมืองหลวงดังแผ่นหิมะตก แต่ปรากฏว่าหนังสือราชการทั้งหมดถูก10ขันทีกักเก็บไว้ไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่นำความกราบบังคมทูลให้ฮ่องเต้ทรงทราบ สภาพของฮ่องเต้เองจึงต้องกลายเป็นคนหูหนวกและตาบอด เข้าทำนองที่โบราณว่าไว้ว่า ฝ่ามืออันน้อยเมื่อปิดตาเข้าแล้วก็สามารถปิดฟ้าอันกว้างไกลได้ อยู่มาวันหนึ่งในขณะพระเจ้าเลนเต้กำลังเสวยน้ำจันทร์อยู่กับ10ขันทีอย่างมีความสุขในพระราชอุทยาน พระพี่เลี้ยงชื่อเล่าโตซึ่งทราบเรื่องการก่อตัวและการขยายตัวของขบวนการกู้ชาติก็ตกใจจึงตามเสด็จไปถึงในพระราชอุทยานขอเข้าเฝ้าพระเจ้าเลนเต้ทอดพระเนตรเห็นเล่าโตมีสีหน้าแสดงอาการตื่นตกใจจึงตรัสถามว่าเกิดเรื่องอันใดขึ้น เล่าโตจึงกราบทูลว่าโจรโพกผ้าเหลืองก่อการจราจรขึ้นอีกแล้ว บ้านเมืองกำลังอยู่ในอันตรายไฉนพระองค์ยังมาเสวยสุราอยู่อีกเล่า การกราบทูลในเชิงตำหนิฮ่องเต้ผู้เป็นใหญ่เป็นจุดอ่อนและอันตรายอย่างใหญ่หลวง เพราะวิสัยผู้เป็นใหญ่นั้นย่อมแสลงหูกับถ้อยคำเช่นนี้ ยิ่งเป็นใหญ่เท่าใดอาการแสลงหูก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นและอาจกำเริบทำให้คนตายได้ พระเจ้าเลนเต้จึงตรัสด้วยความไม่พอพระทัยหนักว่าที่หัวเมืองต่างๆเกิดจลาจลนั้นได้ถูกกองทัพจากเมืองหลวงไปปราบปรามลาบคาบสิ้นแล้วไฉนจึงยกเรื่องนี้ขึ้นมากล่าวอีก เล่าโตทูลว่าเป็นการจลาจลที่เกิดขึ้นใหม่เหตุผลเพราะขันที10คนจากราชการตัดสินคดีความราษฎรไม่ได้เป็นยุติธรรม ขันที10คนได้ฟังคำทูลก็ตกใจเพราะเป็นผู้ปิดข้อมูลข่าวสารที่หัวเมืองต่างๆส่งเข้ามาถวายจึงเข้าไปหน้าพระที่นั่งถอดหมวกยศทำทีว่าจะลาออกจากราชการเหมือนครั้งก่อน แล้วแก้ตัวว่าได้ทำราชการรับใช้ใกล้ชิดจึงทำให้ข้าราชการขุนนางอิจฉาริษยาจะทำราชการไปคงจะไม่รอดชีวิต ข้าพเจ้าทั้ง10คนนี้จะขอออกจากที่เอาแต่ชีวิตรอดไว้และทรัพย์สิ่งสินของข้าพเจ้าปวงนั้นขอถวายพระองค์ให้พระราชทานทักแกล้วทหารซึ่งทำราชการแต่ตัวข้าพเจ้าทั้งนี้จะขอกราบถวายบังคมลาไปทำไร่ไถนาเลี้ยงชีวิต สามก๊กทุกฉบับไม่ได้ตั้งความสังเกตตรงจุดนี้ทั้งๆที่คำของขันทีดังกล่าวนั้นมองข้ามไม่ได้เป็นอันขาด เพราะนี่คือสุดยอดวิชาของขันทีเป็นวิชาฆ่าคนด้วยการใช้วาจาเป็นอาวุธ สุนทรภู่ได้กล่าวถึงวิชานี้ในหนังสือพระอภัยมณีตอนที่นางละเวงอาสาไปสังหารอุศเรนว่า จะพลิกพลิ้วชิวหาเป็นอาวุธประหารบุตรเจ้าลงกาให้อาสัน จนอุศเรนต้องรากเลือดถึงแก่ความตาย นักการเมืองบางคนในชั้นหลังได้สืบทอดวิชาขันทีนี้แล้วมีใจอำมหิตก่อความชิบหายให้แก่บ้านเมืองราษฎรไม่ต่างอันใดกับยุคขันทีกินเมืองในสมัยสามก๊ก คำเพชรทูลที่หวานระรื่นหูชนี้กินใจลึกพระเจ้าเลนเต้นัก พระทัยหนึ่งล้นด้วยน้ำใจรัก10ขันทีอีกพระทัยหนึ่งล้นด้วยน้ำใจชังพระพี่เลี้ยงเล่าโตไม่ได้ไตร่ตรองพิจารณาใดๆก็เชื่อตามคำเพชรทูล แล้วตรัสว่าตัวเป็นพี่เลี้ยงที่บ้านเรือนของตัวนั้นก็ย่อมมีคนสนิทใช้สอยอยู่แต่ตัวเราเป็นเจ้าอยู่ในราชสมบัติมีคนซึ่งสนิทใช้สอยบ้างตัวมาริษยาว่ากล่าวให้เราขัดเคือง แล้วตรัสสั่งให้เจ้าหน้าที่คุมตัวเล่าโตไปประหาร เล่าโตจึงร้องขึ้นหน้าพระที่นั่งว่าไม่เสียดายแก่ชีวิต เสียดายแก่ราชสมบัติของพระเจ้าฮั่นโกโจที่สืบทอดมา400ปีเศษจะดับสูญพระเจ้าเลนเต้ก็ทำเป็นไม่ได้ยินเสีย เจ้าหน้าที่คุมตัวเล่าโตออกไปจากพระราชอุทยานพอดีรองอัครมหาเสนาบดีชื่อตันตำมาพบเหตุเข้าก็สั่งเจ้าหน้าที่ว่าอย่าเพิ่งประหารจะไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้ก่อน รองอัครมหาเสนาบดีตันตำเข้าไปในพระราชอุทยานเข้าเฝ้าพระเจ้าเลนเต้ทูลว่า พระพี่เลี้ยงเล่าโตได้อุ้มชูเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนพระองค์มาแต่น้อยทำผิดกันข้อใดจึงต้องโทษถึงประหาร พระเจ้าเลนเต้ตรัสตอบว่าเล่าโตเป็นผู้ใหญ่ไม่มีความคิดเอาความเท็จมากราบทูลและยุยงใส่โทษ10ขันทีซึ่งเป็นขุนนางผู้ใหญ่ทั้งกระทำการหยาบช้าต่อเรา ตันตำจึงทูลว่าที่เล่าโตกราบทูลนั้นเป็นเรื่องจริงบัดนี้ขุนนางข้าราชการและราษฎรทั่วประเทศเดือดร้อนนักมีความเกลียดชังอยากกินเลือดกินเนื้อ10ขันทีแต่พระองค์กลับมีพระทัยรักดุจพระราชวงศ์ผู้ใหญ่ทั้งที่ไม่มีความชอบสิ่งใดก็ตั้งให้เป็นขุนนางผู้ใหญ่ ขันทีฮองศรีก็ได้ร่วมสมคบกับกบฏเป็นไส้ศึกให้โจรมีผู้มากราบทูลก็ไม่ทรงชำระให้รู้ผิดถูกจะทำให้ราชสมบัติเป็นอันตราย พระเจ้าเลนเต้เถียงว่าไม่เป็นความจริงตันตำแค้นใจนักจึงเอาศีรษะชนพระแท่นที่ประทับจนโลหิตไหล พระเจ้าเลนเต้ทรงพระโกรธขนาดหนักตรัสสั่งให้เจ้าหน้าที่เอาตัวรองอัครมหาเสนาบดีตันตำและพระพี่เลี้ยงเล่าโตไปจำใส่คุกไว้10ขันทีผูกแค้นทั้งเล่าโตและตันตำที่กล่าวโทษตัวให้ถึงตายในยามดึกของคืนนั้น10ขันทีก็ลอบเข้าไปในคุกหลวงสังหารเล่าโตกับตันตำเสีย ขันที10คนปรึกษากันเห็นว่าหากปล่อยให้ขบวนการกู้ชาติทำการต่อไปความผิดก็จะมาถึงตัว ทั้งเห็นว่าการของฮองศรีขันทีที่รับเป็นไส้ศึกในเมืองหลวงให้กับโจรแต่ครั้งเตียวก๊กยังอยู่ยากจะสำเร็จได้ เพราะความเชื่อถือศรัทธาของราษฎรที่มีต่อการกู้ชาติในครั้งนี้น้อยกว่าเมื่อครั้งเตียวก๊กหลายเท่านัก จะหวังประโยชน์อันใดย่อมไม่คุ้มกับประโยชน์ปัจจุบัน ดังนั้นจึงแต่งเป็นหนังสือรับสั่ง2ฉบับ ฉบับหนึ่งไปถึงซุนเกียนให้ไปกินเมืองเตียงสาและสั่งให้ไปปราบกระบวนการกู้ชาติของคูเสง อีกฉบับหนึ่งไปถึงเล่าหงีตั้งให้เป็นเจ้าเมืองอิจิ๋วและให้ยกไปตีเตียวกีเตียวซุ่นที่เมืองยีหยง ฝ่ายเล่าเก้งทราบรับสั่งตั้งเล่าหงีเป็นแม่ทัพไปรบเตียวกีเตียวซุ่นจึงเขียนหนังสือให้เล่าปีถือไปหาเล่าหงีฝากให้เล่าปีไปทำการศึกด้วยเล่าหงีทราบความแล้วก็ดีใจมีคำสั่งโดยอำนาจแม่ทัพแต่งตั้งให้เล่าปีมียศเป็นนายร้อยในสังกัดกองทัพของตน เล่าปีจึงได้กลับเข้ารับราชการทหารอีกครั้งหนึ่งโดยมียศเพียงนายร้อยเท่านั้นแต่สามก๊กฉบับเจ้าพระยาพระคลังหนไม่ได้กล่าวถึงว่าเล่าปีได้รับยศทหารหรือมียศใดๆ ซุนเกียนทราบรับสั่งแล้วก็ยกทัพไปปราบคูเสงตีฐานที่มั่นแตกคูเสงตายในที่รบทหารของคูเสงก็แตกหนีไปสิ้นส่วนเล่าหงียกทัพไปเมืองยีหยงรบกับเตียวกีเตียวซุ่นซึ่งมีกำลังพลเข้มแข็งจำนวนมากรบกันอยู่หลายวันทหารของเตียวกีเตียวซุ่นก็ขาดเสบียงอดอยากทั้งเตียวซุ่นเองก็เป็นคนหยาบไม่เอาใจทหารนายทหารคนสนิทจึงหักหลังนายฆ่าเตียวซุ่นและตัดศีรษะเอาไปให้เล่าปี ส่วนเตียวกีเมื่อรู้ว่าเตียวซุ่นตายและทหารเอาใจออกห่างหนีทัพเป็นจำนวนมากก็ท้อถอยสิ้นความคิดและเอาดาบเชือดคอตาย ขบวนการกู้ชาติหรือที่ฝ่ายทางการเรียกว่าโจรโพกผ้าเหลืองที่เพิ่งก่อตัวขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งถูกซุนเกียนและเล่าหงีเล่าปี่ปราบปรามจนสงบราบคาบด้วยประการฉนี้ พระเจ้าเลนเต้ได้รับทราบความจากรายงานแล้วมีพระดำริว่าซุนเกียนมีความชอบโปรดให้ไปเป็นเจ้าเมืองกังแฮซึ่งเป็นหัวเมืองเอก สำหรับเล่าหงีมีความชอบมากโปรดให้เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดส่วนเล่าปีนั้นตรัสว่ามีความผิดครั้งตีตกอิ่วให้เอาความชอบนั้นลบล้างกับโทษและโปรดให้ไปรักษาบ้านแฮปิดซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่ปลายด่าน พอดีกองซุนจ้านเพื่อนร่วมสำนักของเล่าปีและโลติดซึ่งรับราชการเป็นขุนนางอยู่ในพระเจ้าเลนเต้ได้ทูลถวายฎีกาว่าเล่าปีนี้แต่ก่อนก็มีความชอบในการปราบปรามโจรโพกผ้าเหลืองมาก มาครั้งนี้มีความชอบปราบโจรได้สงบราบคาบอีก ขอทรงพระกรุณาพระราชทานให้เล่าปีได้ไปเป็นเจ้าเมืองเพ่งง้วนกวนเถิด พระเจ้าเลนเต้จึงโปรดเกล้าให้เล่าปีเป็นเจ้าเมืองเพ่งง้วนกวนตามคำฎีกาของกองซุนจ้านและพระราชทานยศทหารให้เป็นนายพันทหารม้ามีหน้าที่คุมทหารม้าและรถศึก พิจารณาน้ำพระทัยของพระเจ้าเลนเต้ในครั้งนี้แล้วเห็นได้ชัดว่าพระองค์เองไม่ได้มีสิ่งใดติดพระทัยในตัวเล่าปีและคงไม่ติดพระทัยในเรื่องเดิมของพระราชวงศ์สายเล่าปี แต่ที่ผ่านมาเหตุที่ทรงไม่โปรดเล่าปีตามควรกับความชอบนั้นน่าจะติดปัญหาอยู่ที่10 ขันที มาครั้งนี้เมื่อกองซุนจ้านขุนนางถวายฎีกาแสดงว่าเล่าปีก็มีพรรคพวกอยู่ในราชสำนัก จึงโปรดให้ตามขอและยังแถมยศนายพันทหารม้าซึ่งเป็นกองกำลังเคลื่อนที่เร็วอีกตำแหน่งหนึ่ง ซึ่งแสดงว่าน่าจะมีสิ่งใดอันเป็นความภายในราชสำนักที่ทรงหวังจะพึ่งพาเล่าปีในภายหน้าอยู่ในพระทัยเหมือนกันแต่ไม่มีใครได้ทราบความนี้เพราะสิ้นราชการซะก่อน เมืองเพ่งง้วนกวนนั้นเป็นเมืองใหญ่และเป็นเมืองทหารเป็นที่ตั้งของกองกำลังทหารม้าทั้งข้าวปลาอาหารก็บริบูรณ์เล่าปีไปครองเมืองเพ่งง้วนกวนแล้วก็มีกำลังและกว้างขวางขึ้นกว่าแต่ก่อน